สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งผมจึงอยากมาแบ่งปัน ความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนคนที่รู้แล้วก็ยินดีเรื่องคนที่ยังไม่รู้ก็ เอาเก็บไปเป็นความรู้เพื่อใช้กับครอบครัวตัวเองนะครับ พืชที่ผมจะมาพูดนี่คือ พืชเพชรสังฆาตหรือหมอพื้นบ้านเขาใช้เป็นสมุนไพร เพชรสังฆาต ซึ่งคนในสมัยนี้ไม่ค่อยคุ้นเคยกับชื่อของเพชรสังฆาต นะครับสมุนไพรไทยที่มีลักษณะเป็นเถาอ่อนสีเขียวเป็นเหลี่ยม ข้อต่อกันตัวเนี้ยเท่าไหร่เนื่องจากสรรพคุณของสมุนไพรเพชรสังฆาตนี้ไม่ได้รักษาโรคที่เกี่ยว ขึ้นทั่วไปเช่นโรคหวัดโรคความดันโรคหิตสูงโรคหัวใจพวกนี้นะฮะ สมุนไพรเพชรสังฆาตก็มีชื่อ ท้องถิ่นอื่นเรียกกันก็คือ ขันข้อหรือสามร้อยต่อนะครับ ทีนี้เราก็จะมารู้ว่าเพชรสังฆาตเป็นพืช พันธุ์ชนิดไหน เพชรสังฆาตจะเป็นไม้เถาเถาอ่อนสีเขียวเป็น สี่เหลี่ยมเป็นข้อต่อกัน นะฮะใบเพชรสังฆาตก็จะเป็นใบเดี่ยว ลูกสามเหลี่ยมแผ่น ใบเรียบสีเขียวเป็นมัน ออกเรียงสลับกันตามข้อ ปลายใบมนโคนใบเว้า ขอบใบ หยักมนห่างห่างนะฮะ ก้านใบก็จะยาวประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร นะครับทีนี้เราจะมารู้ว่าดอกเพชรสังฆาตเป็นยังไง ดอกเพชรสังฆาต ดอกเพชรสังฆาตจะเป็นดอกที่เป็นสีเขียวอ่อน ออกเป็นช่อตามข้อ ตรงข้ามกับใบกลีบดอกจะมีอยู่สี่กลีบโคนด้านนอกสีแดงด้านในสีเขียวอ่อน เมื่อดอกบานเต็มที่ก็จะงองุ่มไปด้านล่าง ที่ดอกมีเกสรตัวผู้สี่ อัน นะครับทีนี้เรามารู้ว่า ผลเพชรสังฆาตเป็นยังไงผลก็เป็นลูกทรงกลมผิวเรียบเป็นมันผล อ่อนสีเขียวผลสุกสีแดง ออกดำในผลจะมีเมล็ดกลมสีน้ำตาลหนึ่งเม็ดโดยส่วนที่จะนำมาใช้เป็นยาสมุนไพรได้แก่เถารากใบยออ่อนและ นะครับ ทีนี้ เราจะมารู้ว่า สรรพคุณของ เพชรสังฆาตเนี่ยหรือประโยชน์เนี่ย หมอพื้นบ้าน หรือคนสมัยก่อน นำมาใช้ทำอะไรกัน เพชรสังฆาตนะครับหมอพื้นบ้านก็จะใช้เป็น ในการปรุงยาช่วยเจริญอาหาร โดยนำน้ำจากต้นมาคั้นนะฮะ หรือ ใช้เพชรสังฆาต ในการหยอดหูแก้น้ำหนวด หูน้ำหนวดไหลก็คือโดยการคั้นน้ำจากต้นเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะนำเพชรสังฆาตมาหยอด จมูกแก้เลือดเสียในสตรี ประจำเดือนมาไม่ปกติแล้วก็คั้นน้ำมาจากต้นมาหยอดนะครับ หรือจะช่วยขับน้ำเหลืองเสียในส่วนนี้เราก็ใช้ ทั้งต้นนะครับ หรือเราจะใช้เถาเพชรสังฆาต มาคั้นน้ำดื่มแก้โรคและกระปิดและกระเปิดหรือโรคเลือดออกตามลายฟัน ส่วนนี้เราก็ใช้เถาและคั้น น้ำจากต้นนะครับ และยังมีไม่พอ ยังเพชรสังฆาตยังช่วยรักษาโรค ลำไส้ที่เกี่ยวกับอาหารไม่ย่อย ในส่วนนี้เราก็จะใช้ใบยออ่อนมา ทำกัน เข้ายานะครับ เพชรสังฆาตยังมีสรรพคุณช่วยในการขับลมในลำไส้ คนที่ท้องอืดท้อง เนี่ยครับเราก็จะใช้ส่วนเถานะฮะ และก็ยังแก้อาการ ประจำเดือนมาไม่ปกติส่วนนี้เราก็ใช้เถาและก็น้ำคั้นจากต้มมา กินนะฮะ แก้กระดูกแตกหัก ใช้ส่วนเถานะครับ ใช้เป็นยาพอกกระดูกหักใช้ใบใช้ราก ใช้เป็นยารักษาริดสีดวงทวารนะครับ การใช้เป็นยารักษาริดสีดวงทวารก็จะมีสูตรให้นะครับโดยเฉพาะการใช้เถาเพชรสังฆาต สดหั่น ประมาณ สามสี่ แว่น ต่อหนึ่งมื้อนะครับนำมารับประทานด้วย การสอดไส้ในกล้วยสุกหรือมะขามเปียก หรือใบผักกาดดองหรือแล้วก็กลืนลงไปห้ามเคี้ยวเนื่องจากสมุนไพรชนิดนี้ มีผลึก ลูกเข็มเป็นจำนวนมากการรับประทานสดสดอาจจะทำให้เกิด อาการคันในปากระคาย ต่อเยื่อหุ้มในปากและในลำคอได้ นะครับ การรับประทานจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน อาการของโรคริดสีดวงก็จะดีขึ้น นะครับใช้ส่วนเถานะฮะ หรือจะใช้เถาแห้งมาบดเป็นผงแล้วก็ไปซื้อ เม็ดแคปซูล เบอร์สองขนาดสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมมารับแล้วก็เอาอัดเข้าไปในแคปซูลกินวันละสี่ครั้งก่อนอาหาร และช่วงก่อนนอนนะครับ รับประทานไปสักหนึ่งอาทิตย์ก็จะเห็นผลนะครับ ก็วันนี้ก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆพอเท่านี้จริงๆเพชรสังฆาต ยังมีสรรพคุณและประโยชน์มากมายแต่ผมมานำเสนอเท่านี้ก่อนถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ